กฎหมาย PDPA คืออะไร กระทบยังไงกับคนถ่ายภาพ ถ้าเราถ่ายรูปตัวเองแล้วติดคนข้างหลัง จะถูกจับถูกฟ้องร้องจริงๆไหม เรามาฟังคลิปนี้ดูครับ ต้องบอกว่ากฎหมาย PDPA นะครับ มันคือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันมาหลายปีแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตนิดนึงนะว่าในช่วงเมื่อก่อนเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยจะมีการแบบยื่นฟ้อง Apple บ้างนะครับ แบบทำข้อมูลหลุดหรือว่าข้อมูลแบบถูกเก็บไม่ดีบ้างนะครับ ก็จะโดนฟ้องโดนเป็นคดีความกันไปนะฮะหรือใครที่เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วเปิด Street View เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เขาเบลอหน้าเขาเบลอป้ายทะเบียนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากกฎหมายข้อนี้นะครับ คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเอง ทีนี้ครับบ้านเราเพิ่งจะถูกนำมาใช้จริงๆจังเนี่ยคือวันที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะฮะแต่จริงๆแล้วเขามีการประกาศแล้วก็ให้ภาคธุรกิจนะครับภาครัฐเนี่ยปรับตัวกันมาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังแบบไม่รู้หรือว่าไม่ได้ตื่นตัวมันครับพอมีการบังคับใช้เนี่ยบ้านเราเลยตื่นตูมแล้วก็ตื่นตัวกันต้องบอกว่ากฎหมายเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วมันทำมาเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ทางด้านเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของพวกเราเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ให้มีช่องโหว่ทางกฎหมายไม่ให้สามารถแบบซื้อขายข้อมูลกันได้เนาะแล้วก็โดยที่แบบว่าตัวเราหรือตัวเจ้าของเนี่ยเขาไม่ยินยอมทีนี้ในกฎหมายตัวนี้มันจะว่าด้วยหลายๆด้านครับนะฮะหลายด้านเลยนะฮะแต่ว่าด้านที่น่าจะเกี่ยวกับพวกเราคือเรื่องของการถ่ายรูปตอนแรกเนี่ยผมเห็นในโซเชียลเขาพูดว่าเอ้ยถ้าเกิดถ่ายรูปตัวเราแล้วติดคนข้างหลังเนี่ยแล้วโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยจะถูกฟ้องได้เลยนะห้ามถ่ายรูปอย่างอื่นแล้วนะ เอาจริงๆตอนที่ผมเห็นข้อความนั้นก็ตกใจนะก็เลยลองไปศึกษาเพิ่มเติมซึ่งมาพบว่ามันก็แอบเป็นแบบนั้นจริงๆครับนะฮะ คือตอนนี้ครับกฎหมายเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้นะครับที่มีข้อมูลโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมนะครับหลุดออกไปบนอินเทอร์เน็ตนะครับหรือบนโลกโซเชียลดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราถ่ายรูปของเราแชะแล้ว background มันมีคนอื่นนะครับโดยที่คนอื่นนั้นน่ะติดเห็นหน้าชัดเจนนะเห็นหน้าชัดระบุได้ว่าเป็นใครอย่างชัดเจนนะครับเมื่อลงไปในโซเชียลก็มีโอกาสจะกลายเป็นฐานความผิดนะครับเรื่องของพรบข้อมูลหรือว่าเรื่องของ PDPA ได้เช่นเดียวกันคำถามคือโอ้โหแล้วมันแบบจะโหดหรือแบบว่าอย่างนี้แบบกฎหมายมันก็แรงมากดีครับถูกต้องครับจริงๆแล้วโดยกฎหมายมันแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นที่เขายังพอแบบให้เราได้เห็นความชื่นใจแล้วก็สามารถแบบ ทำได้โดยที่ไม่กระทบไปบ้างข้อยกเว้นมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อแรกเลยครับนะฮะเราสามารถที่จะถ่ายรูปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้ เช่นนะครับโพสต์รูปลง Facebook ส่วนตัวหรือแบบว่าแบ่งปันให้พวกฝูงนะครับหรือแม้กระทั่งถ่าย street นะครับในเชิงงานศิลปะนะครับอันเนี้ยก็สามารถทำได้ไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับ PDPA นะครับแต่ต้องระวังเรื่องของการนำไปใช้เชิงการค้าในภายหลัง ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายมาจากคนอื่นปุ๊บแล้วภาพได้ถูกยิง ad ถูกโปรโมทและ background เราดันมีคนอื่นไปด้วย และเขามาเจอเขาฟ้องร้องได้ เพราะถือว่าใช้ในการค้า อันนี้ต้องระวังนะครับ ข้อที่ 2 คือระวังนะครับถูกเรื่องของการนำไปสร้างความเดือดร้อน อันนี้เป็นเคสที่เรียกว่า sensitive เหมือนกัน ถ้าสมมติเราถ่ายมาปุ๊บแล้วข้างหลังเราติดกับใครสักคนหนึ่งซึ่ง <laughs> แอบเมียมากินข้าวนะฮะแล้วปรากฏว่าภรรยาเขาเห็นใน Facebook เราก็อาจจะโดนฟ้องได้เช่นเดียวกัน อันนี้ต้องระวัง ข้อที่ 2 คือนะฮะในประเภทพวกงานสื่อมวลชนหรืองานศิลปกรรมนะครับ งานภาพข่าว งานจัดแสดงเทศกาลภาพถ่ายนะครับ พวกนี้เราจะเว้นเพราะถือว่าอยู่ในงานจัดแสดงนะครับ ไม่ได้เข้าข่าย PDPA แต่มีข้อแม้คือเราต้องทำตามนะครับเขาเรียกว่าจริยะแห่งการประกอบวิชาชีพพูดง่ายๆก็คือให้มันดูแบบเหมาะสมอะไม่มีอะไรแบบว่าไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็สำคัญคือต้องดูแลความปลอดภัยของข้อมูลไว้ด้วยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาซีเรียสนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้ออกมาเพื่อจะให้บรรดาพวกหน่วยงานองค์กรต่างเนี่ยใส่ใจเรื่องของการเก็บข้อมูลไว้อย่างปลอดภัย นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่นัก นะครับ มีน้อยองค์กรมากที่เขาจะ concern เรื่องนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลยออกมาเพื่อที่จะให้หน่วยงานเอกชนนะครับต่างๆเนี่ยตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแม้แต่ผมเองก็ตามนะครับนะของ Snappix เองก็จะมีการเก็บข้อมูลนักเรียนเนาะนะครับจริงๆแล้วเราเก็บไว้บนคลาวด์อย่างดีเหมือนกันแล้วก็จ่ายค่า Security ปลอดภัยทุกๆเดือนครับฉะนั้น ข้อหนึ่งคือเราค่อนข้างที่จะ make sure ว่าข้อมูลของ Snappix ค่อนข้างจะปลอดภัยประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เรียกว่าแบบตอนนี้ใครที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยก็ต้องแบบมีการแจ้งเตือนเนาะมีการแบบขึ้นหนังสือให้ยอมรับก่อนให้ยอมรับก่อนว่าเอ้ยมีการเก็บข้อมูลนะครับถ้าเขาไม่ยินยอมก็จะเก็บไม่ได้นะครับหรือแบบว่าเอ้ยใช้บริการไม่ได้ก็ต้องวานไป นะซึ่งอันเนี้ย เป็นเรื่องของความปลอดภัย นะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับข้อยกเว้นอีกข้อหนึ่งครับคือเรื่องของการใช้งานในฐานอำนาจรัฐเช่นตำรวจถ่ายรูปนะครับใช้เป็นหลักฐานในการสืบสวนสอบสวนอันนี้ก็จะไม่เข้าข่าย PDPA แต่ต้องใช้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะครับแล้วก็ระวังต่อการเผยบุคคลที่3ใครที่เป็นเคสตำรวจนะครับว่าถ่ายรูปคนอื่นมาก็ให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมนะครับข้อต่อมาคือเรื่องของใช้ในฐานสัญญาเช่นการรับจ้างถ่ายภาพในงานรับปริญญา อันนี้ก็เข้าข่ายนะแบบเรียกว่ายกเว้นนะครับยกเว้นใน PDPA เหมือนกันใช้เจ้าภาพรับปริญญาสบายใจได้เจ้าภาพอีเวนต์สบายใจได้นะครับก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับแล้วก็เรียกว่าแต่ขอให้อยู่ในขอบเขตของสัญญานะครับเช่นสมมุติว่าสัญญาคือถ่ายภาพรับปริญญาและเราถ่ายใคร แต่ว่าเราดันไปถ่ายคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับบัณฑิตเราอันเนี้ยก็อาจจะโดนได้เพราะบัณฑิตเขาไม่ยินยอมถูกไหมครับแต่ถ้าถ่ายบัณฑิตเราและฉากหลังติดเป็นท่านอื่นเข้ามาในเฟรม ก็อาจจะเป็นข้อยกเว้นได้ครับเพราะว่ามันในฐานเงื่อนไขสัญญาเนาะนะฮะอันนี้ก็สบายใจได้ข้อถัดมาคือฐานความยินยอมนะครับอันนี้คือกรณีที่เรานำภาพถ่ายนะครับมาจากงานจ้าง มีการจ้างงานอย่างเป็นกิจลักษณะนะครับเพื่อไปโฆษณาต่างๆพวกนี้ตามเพจก็สามารถทำได้ถ้ามันเป็นลักษณะงานที่มีเงื่อนไขนะครับเรื่องของการว่าจ้างอย่างชัดเจนแต่ข้อควรระวังก็คือก็ต้องมีการยินยอมที่ชัดเจนเช่นเดียวกันแล้วก็ให้อยู่ภายใต้ขอบเขตความจำเป็นของสัญญานั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าใครจะถ่ายรูปเชิง commercial แล้วต้องติดคนอื่นก็อาจต้องมีการหลบเลี่ยงหน่อยหรือถ้าติดจริงๆอาจต้องขออนุญาตก่อนนะครับถ่ายงานรีวิวติดคนอื่นในร้านต้องเดินไปขออนุญาตก่อนนะมีการพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนให้เขาดูอย่างเงี้ย ทางที่ดีคือสำหรับบล็อกเกอร์นะใครที่แบบทำพวกรีวิวต่างๆแล้วต้องติดคนในร้านอาหารถูกไหมครับในโรงแรมอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ตัวว่าภาพนั้นน่ะเราแบบเลี่ยงไม่ได้แล้วต้องใช้ภาพนี้จริงๆอาจจะแนะนำว่าให้ไปคุยกับเขาแล้วก็ขออนุญาตว่าติดเขามานะฮะเราต้องขอใช้ภาพนี้ในการแบบเป็นภาพปกเป็นโปรโมอะไรก็ว่านไปแล้วก็แนะนำว่าให้ขอไลน์ครับแล้วก็ส่งภาพให้เขาให้เขาอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะในทางกฎหมายเนี่ยถ้ามันไม่มีลายลักษณ์อักษรก็อาจใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ดังนั้นควรมีลายลักษณ์อักษรไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงเถอะครับก็ระวังระวังและอีกข้อหนึ่งครับคือการใช้งานในฐานประโยชน์โดยชอบเช่นการถ่ายภาพบรรยากาศอีเวนต์อันเนี้ยสามารถที่จะไม่อยู่ในข่ายของ PDPA ได้แต่เช่นเดียวกันครับมันจะต้องชัดเจนว่าประโยชน์ของการถ่ายภาพตรงนี้เพื่ออะไรนะครับแล้วก็มีขอบเขตการทำงานการถ่ายภาพที่มันชัดเจนต้องระวังนะครับแล้วก็คำนึงถึงสิทธิรวมไปถึงแบบผลกระทบทางเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลที่อยู่ในรูปด้วยอันนี้จะตรงกับพวกบรรดาเรียกว่า street photo หรือช่างภาพอีเวนท์ที่ต้องติดคนอื่นเข้ามาดังนั้นก่อนที่เราจะส่งภาพนี้ให้กับลูกค้าหรือโพสต์ภาพนี้ลงไปในโซเชียลเช็คก่อน เช็คว่าโดยเจตนาภาพเนี่ยมันสร้างผลกระทบที่ไม่ดีต่อผู้อื่นหรือเปล่าก็เรียกว่าต้องระวังกันมากขึ้นแล้วที่นี้นะครับมารู้เรื่องของบทลงโทษกันบ้างนะครับถ้าในเคสที่ถูกฟ้องร้องจริงๆหรือผิดจริงๆ จะมีบทลงโทษอะไรบ้างนะครับถ้าในทางของภาพถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะผิดทั้งฐานอาญาด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าในเชิงแบบของกฎหมายปกครองคุ้มครองด้วยนะครับคือมันเป็นคดีเชิงอาญาได้เลยอะนะครับแล้วก็เรียกว่าความผิดเนี่ยอาจจะติดคุกนะครับ6เดือนหรือปรับนะครับ 500,000 บาทมีโอกาสที่เป็นเช่นนั้นถามว่าแรงไหมผมว่าแรงนะจริงนะผมว่าแรงกว่ากฎหมายที่มันควรต้องแรงด้วยแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับบ้านเราครับ นะว่าผู้ใช้กฎหมายเนี่ยเขาจะใช้แรงขนาดนั้นหรือเปล่ามันจะมีข้อยกเว้นไหมต้องยอมรับว่ากฎหมายนี้ยังใหม่มากๆสำหรับคนไทยเรายังไม่รู้ขอบเขตหรือความเหมาะสมของการใช้กฎหมายนี้ก็ต้องฝากไปถึงทุกท่านที่มีอำนาจในการใช้กฎหมายเนี่ยอาจต้องพิจารณา อย่างเหมาะสมนะครับ ก็หวังว่าจะไม่นำกฎหมายนี้ไปถูกใช้เป็นเครื่องมือนะครับ โดยไม่สมควร เรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ต้องเริ่มตระหนัก เพราะต่างประเทศเขาก็ตระหนักกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน แต่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวกันหนักหน่อย ผมเชื่อว่าถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันนะครับ แล้วเราแบบว่าให้เกียรติในทั้งงานเรา แล้วก็คนที่อยู่ในงานเราด้วยเนี่ยมากพอ ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดปัญหาหรือไม่มีคดีความมาง่ายๆหรอกครับ ก็ฝากพี่น้องช่างภาพนะครับทุกคนระวังเรื่องนี้ด้วย ใครที่ชอบคอนเทนต์ของ Snappix นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมได้นะฮะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเคลียร์ชัดเจนก็กดแชร์ให้หน่อย หรือมีคำถามอะไรที่ อยากจะรู้เพิ่มเติม สามารถพิมพ์ถามได้ที่ผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับ แล้วก็ถ้าส่วนไหนที่ผมพูดผิดไปหรืออาจจะพูดไม่ครบถ้วน ขออภัยไว้ณล่วงหน้านี้ด้วยนะครับ และยังไงมีโอกาสได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ